แม่เจ้าสิไปใส่
ให้เจ้าอยู่เฮือนตาพ่อของเจ้าอยู่นี่ แม่สิไปน้ำเขา
ฮะ แม่
ไปฟ้าไปแล้วนี่นะนี่กาฟ้าไปเดี๋ยวนี้
และยามพ่อกราบขึ้นบ้านบอกแน่เด้อเด้อบอกพ่อ
อยู่ไปเฮือนมันก็ที่ค้ำหัวกูอยู่ดิ
แม่ ตกลงว่าแม่สิไปน้ำเขาอีหลีบ่แม่
โอ้ยแม่
และว่าแม่ไปนวดจากเดียวให้เธออายมันอยู่ดี
แม่สิไปใส่แม่
ลูกหลาน ลูกสองคน
โอ้ยแม่
และแม่ว่าลูกอยู่พี่ ให้หักหัวถนอมกันเด้อลูกเอ๋ย
โอ้ยแม่ แม่สิป่าลูกทั้งสองคนไว้สติแม่
แม่บอกมีทางเลือกแล้วลูก
แม่เป็นอย่างแม่ก็เห็นแบบนี้แม่
แม่ตัดสินใจแล้ว และส่วนว่าลูกอยู่พี่ ให้หักหัวถนอมกันเด้อลูกเอ๋ย
พี่กา เดี๋ยวเฝ้าสั่งเล็กด้วยทั้งสองนะครับ อ้ายที่ไปรอท่าอยู่รถวิโก้ อ้ายสิทาเปิดแอร์เย็นๆจากบาทอ้ายสิไปกว่านั้นล่ะนะ
และแม่สิไก่ไหลเฮือนจากเหียมแล้วเด้อหนู
แม่ แสดงว่าแม่สิไปน้ำคนร่ำคนรวยบ่แม่
แม่สิไปลูกหลาน ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบไว้เพียงสำนี้ และลูกแม่เอ้ยหากบุญมี เสียนา
เป็นอย่างแม่คือว่าแบบนี้แม่
หากแม่บ่ตายป่า เสียหน้าทั้งสอง
เป็น อย่างแม่คือว่าแบบนี้ ใส่แม่บอกว่ากินเกลือแม่ก็สิกินน้ำกันแล้วแม่
แม่แล้วแม่
และลูกแม่ และลูกแม่เอ้ยแม่สิไก่ขันจากแล้ว สองละหน่วยให้หักกัน ลูกแม่เอ้ย โอ โอ้ ยลูกแม่เอ้ยลูกแม่เอ้ย ลูกหลาน เจ้าสองคนนี้ฮักแพงกัน ยามแม่ของเจ้าบ่อยู่ แม่นว่าสิทุกข์ยากจำใดอดสาสู้ คันแม่บ่ไปน้ำเขา เขาคนนั้นก็จะบ่ปล่อยบ่ยอมเอาไปใส่จากเธอ ถ้าหากว่าพ่อของเจ้ากลับมา บอกพ่อของเจ้านำว่าแม่คนนี้บ่ได้จำใจสิไปจากนี้ ลูกหลาน
แม่
แม่ต้องไปก่อนลูก ไอ้บอย
ทำใจดานางเอ้ยลาเข้าหมูเข้าใจแม่เด้อลูกเด้อ
โอ้แม่
แม่
เจ้าสองคนเนี่ยฮักกันแพงกัน
โดยป่า
ผู้ใหญ่กับเบิ่งน้องเด้อหลาเด้อ
บ่เป็นอย่างดอกป่า
ให้มันบาปตั้งแต่ป้ากับแม่โตนี่ล่ะเป็นจังไดมันจะเป็น
โอ้ล่ะ
พ่อจะอยู่ใส่พ่อ
พอโตมาเบาให้เข้าหมูเข้าใจเลยอย่าบ้าป้ากับแม่โตแลนหนีน้ำจ้อย
แม่
นางเอ้ยมึงกับกูแต่แม่นศาสตร์เกิดมาศาสตร์นี่แต่แม่นศาสตร์เสียคอหีบ่ตกเนาะนางเนาะ เจ้าอยู่บ้านจะกระแบกกล้วยขายแท่นป้าในเด้อหลา
โดยป่า
หน่วยหาลอยก็ขายแม่มันโดนกันเขาบ่ซื้อหน่วยละป้า ไปถอดนาง
แม่
โอ้แม่